สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้า วันนี้ขอนำเสนอนะครับ คาวาซากิ NINJA สามร้อย นะครับ สภาพหล่อๆเลย ชมรถรอบคันกันได้เลยนะครับ คันนี้รถจดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด รุ่นปีผลิต สองพันสิบเจ็ด นะครับ ไม่มีล้มนะครับ ตัวจริงสภาพหล่อมากครับ พร้อมของแต่งตามคลิปนะครับ คันนี้นำเสนอในราคานะครับ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ ดาว เก้าพันเก้าร้อย บาทรับรถได้เลยนะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีประกันรถหาย หนึ่ง ปีครับ
Wow.
รายละเอียดการผ่อน รายละเอียดรถเดี๋ยวผมลงให้ในเพจร้านนะครับ ช่องทางการติดต่อเพจร้านเดี๋ยวลงให้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบายนะครับ หรือมุมขวาบนในคลิปนี้ก็มีนะครับ ช่องทางการติดต่อครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ใครสนใจจะเข้ามาชมรถก็มาได้เลยนะครับ ร้านอยู่เลยซอยสุขสวัสดิ์ หกสิบสองทับสอง มา สองร้อย เมตร อยู่ซ้ายมือติดถนนเลยนะครับ หรือจะโทรสอบถามเส้นทางผมก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก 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 เจ็ด หก หนึ่ง ผมเบิ้ลนะครับ สภาพหล่อๆเลยนะครับคันนี้ คราวนี้เราลองมาชมเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย โลแท้ๆเลยนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ ขออภัยถ้าเสียงอาจจะดังไปหน่อยนะครับ พอดีอยู่ริมถนนครับร้านเสียงอาจจะดังไปหน่อยนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์ระบบไฟสมบูรณ์ทางร้านเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลยครับครับ ใครสนใจเจ้า Ninja สามร้อย สภาพหล่อๆคันนี้ก็สามารถเข้ามาชมที่ร้านได้เลยนะครับ หรือจะติดต่อทางเบอร์โทรก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก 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 เจ็ด หก หนึ่ง เบิ้ลนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ